และเมื่อมองไปยังจักรวาลอันยิ่งใหญ่ดาวไม่รู้กี่แสนล้านดวงโคจรกันเป็นแบบนั้นธรรมดาอยู่แล้วพระเจ้าไม่เห็นจะเกี่ยวเลยอันนี้มันบังเอิญเกิดได้ก็อยู่ข้อ2แล้วไม่ไปข้อ3แล้วถ้าเป็นข้อ3ก็มีพระเจ้าแน่ ในขั้นตอนหนึ่งของการพิสูจน์การมีอยู่จริงของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยผมได้ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าพี่น้องเดินอยู่ชายหาดทะเลคลื่นก็ซัดมาเป็นระยะระยะพี่น้องก็เดินอยู่บนชายหาดหาดทรายหาดทรายนี่ก็มีรอยเท้าเหยียบย่ำกันเต็มไปหมดบนทรายเป็นรอยเท้ารอยเท้ารอยเท้าเต็มไปหมดคำถามมีอยู่ว่าถ้าคลื่นมันซัดเข้ามาในฝั่งรอยเท้าที่อยู่บนทรายนั้นจะเป็นอย่างไรพี่น้องก็ตอบว่ารอยเท้ามันก็หายไปสิผมถามว่าหายไปได้อย่างไรก็คลื่นมันซัดทำให้ทรายมันเรียบก็ทำให้รอยเท้าหายไปโดยปริยาย รอยเท้าหายไปเพราะคลื่นที่ซัดเข้ามาก็แสดงว่าคลื่นเนี่ยมีคุณสมบัติทำให้รอยเท้าที่เหยียบย่ำบนทรายหายไปเดินต่อไปอีกหน่อยไปเจอบ้านทราย3ชั้นทำอย่างดีเลยบ้านทรายทรงยุโรปด้วยมีรั้วล้อมรอบคำถามมีอยู่ว่าคลื่นมันทำบ้านนี้หรืออะไรยังไง คลื่นมันซัดเข้าชายฝั่งทำให้ทรายที่กองกองอยู่ผันผวนปุ๊บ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 กลายเป็นบ้าน3ชั้นทรงยุโรปด้วยเอ้ามีทรงด้วยแล้วก็มีรั้วล้อมรอบ อย่างนั้นหรือเปล่า อย่างนั้นหรือเปล่าพี่น้องก็บอกไม่ใช่ คลื่นมันไม่มีคุณสมบัติในตัวของมันที่มันเวลามันพัดเข้าฝั่งแล้วมันจะทำให้ทรายกลายเป็นบ้าน3ชั้นเลยแล้วมีการระบุทรงด้วยนะแล้วมีรั้วล้อมรอบด้วยนะคลื่นไม่มีคุณสมบัติในตัวของมันเองที่จะทำให้เป็นบ้านทรายได้คำถามมีอะไรบ้านทรายเกิดมาได้ไงพี่น้องอัตโนมัติคนที่เดินชายบอกใครสักคนเนี่ยต้องไปทำมันใครสักคนที่เป็นคนมีชีวิตมีความรู้มีความเก่งพอสมควรเนี่ยต้องไปทำบ้านทรายนี้ใครสักคน ใครสักคนประเด็นใครสักคนหนึ่ง เดินต่อไปอีกหน่อยไปเจอเปลือกหอยเต็มชายหาดเลยคำถามมีอยู่ว่าเปลือกหอยมาได้ไงพี่น้องก็จะก็คลื่นมันซัดมาคลื่นมันซัดเปลือกหอยมาก็แสดงว่าคลื่นเนี่ยมันมีคุณสมบัติในตัวของมันในการซัดในการพาสิ่งหนึ่งเข้าฝั่งและหนึ่งในนั้นคือเปลือกหอยคลื่นเป็นสิ่งที่ทำให้เปลือกหอยปรากฏอยู่ตามชายหาดใช่ไหมคำตอบคือใช่ ฟังให้ดีนะตัวอย่างตอนแรกเนี่ยรอยเท้าตัวอย่างที่สองคือบ้าน3ชั้นทรงยุโรปมีรั้วล้อมรอบตัวอย่างที่3คือเปลือกหอยเอาเดินไปอีกหน่อยไปเจอข้อความเขียนอยู่บนทรายเขตนี้ปลาฉลามดุ เขียนอยู่บนทรายเลยเขตนี้ปลาฉลามดุคำถามมีอยู่ว่าไอ้อักษรที่เขียนอยู่บนทรายนี่เขตนี้ปลาฉลามดุนี่ตกลงคลื่นมันเป็นตัวทำให้เกิดอักษรและมีความหมายที่ชัดเจนคลื่นมันทำให้ทรายกลายเป็นเขียนอักษรอย่างนั้นหรือเปล่าพี่น้องตอบได้ไหมว่าไม่ใช่ มันต้องมีใครตะโกนไปเขียน คลื่นไม่มีคุณสมบัติในตัวของมันที่จะทำให้เกิดอักษรอย่างนั้นได้เดินไปอีกหน่อยไปเจอทรายมันมีอักษรเหมือนเป็นรอเรือตัวเดียวนะอักษรเดียวเลยรอเรือรอเรือแค่นั้นแหละคำถามมีอยู่ว่าไอ้ตัวรอเรือนี่เกิดมาได้ไง ใครไปเขียนหรือคลื่นมันซัดทรายแล้วมันก็ย้อนกลับไปแล้วมันทำให้ทรายกลายเป็นอักษรเป็นรอเรือพี่น้องก็บอกมันมีความเป็นไปได้ว่าทรายมันจะทำเพราะมันตัวเดียวเพราะฉะนั้นคนที่พิสูจน์การมีอยู่จริงของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเขาจะมี3สิ่งด้วยกันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า physical necessity สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันมีคุณสมบัติในตัวของมันให้เป็นสิ่งหนึ่งหนึ่งเช่นคลื่นมีคุณสมบัติทำให้รอยเท้าหายไปที่อยู่บนทรายคลื่นมีคุณสมบัติที่พัดหนึ่งในนั้นคือเปลือกหอยเข้าฝั่งได้มีคุณสมบัติโดยตัวของมันเองอันนี้ไม่มีปัญหามันมีคุณสมบัติในตัวของมันเองแล้วข้อที่2 chance บังเอิญบังเอิญไออักษรรอเรือเนี่ยที่คลื่นพัดเข้าฝั่งแล้วทรายมันไปกลายเป็นอักษรรอเรือเนี่ยเป็นอักษรเดียวนะ คำถามมีอยู่ว่าเป็นไปได้ไหมคลื่นมันทำให้เกิดอักษรรอเรือโดยพัดเข้าฝั่งแล้วมันก็ทิ้งพัดลงไปแล้วมันทำให้ทรายกลายเป็นอักษรรอเรือเป็นไปได้ไหมอักษรเดียวนะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เป็นไปได้นี่คือข้อที่2คือ chance ต่างกับข้อที่1นะข้อที่1เนี่ยคือชัวร์เลยมันมีคุณสมบัติในตัวของมันเองเลยกับไอ้ข้อที่2เป็นไปได้อาจจะข้อที่3 design มันต้องมีผู้ออกแบบผู้วางระบบผู้จัดการมันไม่เป็นบังเอิญไปได้และมันไม่มีคุณสมบัติโดยตัวของมันที่จะเป็นแบบนั้นข้อที่3จะเป็นดีไซน์ออกแบบการออกแบบการวางระบบการจัดการ ก็เหมือนตัวอย่างที่ผมยกไป บ้าน3ชั้นทรงยุโรปมีรั้วล้อมรอบนี่คือข้อที่3มันเกิดเองไม่ได้คลื่นไม่มีคุณสมบัติทำให้เกิดบ้าน3ชั้นทรงยุโรปมีรั้วล้อมรอบไม่มีและก็ไม่มีความบังเอิญบังเอิญคลื่นซัดมาแล้วทรายเป็นบ้าน3ชั้นบังเอิญก็ไม่มีและก็อีกตัวอย่างหนึ่งคือเขตนี้ปลาฉลามดุก็ไม่บังเอิญคลื่นก็ไม่มีคุณสมบัติไม่มีคุณสมบัติโดยตัวที่จับซัดมาปุ๊บกลายเป็นประโยคนั้นเลยไม่มีคุณสมบัติในตัวของมันพวกที่ปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยจะอ้าง2ข้อแรก ถ้าข้อแรกไปไม่รอดอ้างข้อ2หมายความว่าไงเอ้ยไอเนี่ยมันมีคุณสมบัติในตัวของมันมันก็ต้องเป็นแบบนั้นธรรมดาอยู่แล้วพระเจ้าไม่เห็นจะเกี่ยวเลยอ้างข้อแรกเวลาเราเอาตัวอย่างที่มันชัดพวกที่ปฏิเสธพระเจ้าเอ้ยอันนี้มันบังเอิญเกิดได้บังเอิญชาญบังเอิญบังเอิญแต่เวลาเรายกตัวอย่างชัดๆตัวอย่างที่มันไม่บังเอิญเนี่ยอย่างตัวอย่างเรื่องอักษรเขตนี้ปลาฉลามดุกับบ้าน3ชั้นเนี่ยเวลาเรายกตัวอย่างแบบนี้ชัดๆรู้ว่ามันไม่ได้แล้วมันเนี่ยก็ยังยัดจับอยู่ข้อ2อยู่นะเฮ้ยมันบังเอิญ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 อยู่งั้นแหละเพราะไปข้อหนึ่งเนี่ยมันน่าเกลียดไงคือมันไม่มีคุณสมบัติในตัวของมันที่จะทำให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยตัวเองก็เลยไม่แล้วก็อยู่ข้อ2แล้วก็ไม่ไปข้อ3แล้วถ้าเป็นข้อ3ก็มีพระเจ้าแน่ก็จะปฏิเสธพระเจ้าอยู่แล้วจะไปข้อ3ได้ยังไงก็เลยต้องจมอยู่กับข้อที่2ก็คือบังเอิญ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 อยู่นั่นแหละ พวกที่ปฏิเสธพระเจ้าก็จะรู้อยู่แก่ใจมันไม่บังเอิญมันไม่ชานส์มันไม่มีความบังเอิญที่จะเป็นแบบนั้นมันต้องมี ความตั้งใจของผู้หนึ่งนี่แหละดีไซน์ในข้อที่3เนี่ยความตั้งใจความประสงค์การจัดการการออกแบบให้เป็นเช่นนั้นนี่แหละข้อที่3เนี่ยคือพิสูจน์ว่ามีพระเจ้า และเมื่อมองไปยังจักรวาลอันยิ่งใหญ่ดาวไม่รู้กี่แสนล้านดวงโคจรกันในร่างกายเรามี DNA มีระบบที่ซับซ้อนลูกตาเรามีส่วนประกอบ24ส่วนไปอย่างน้อยทำงานทุกระบบสอดคล้องกันไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวในจักรวาลในตัวเราในธรรมชาติ ที่เราเห็นรอบข้างเรา ที่มันมีระบบที่ซับซ้อนที่มันไม่มีคุณสมบัติในตัวของมันอย่างข้อที่หนึ่ง และมันไม่บังเอิญที่จะเป็นแบบนั้น มันก็เลยมีตัวเลือกเดียวเท่านั้นก็คือมันต้องมีผู้ที่วางระบบ ต้องมีผู้ที่ จัดการมัน ต้องมีผู้ที่บริหารมันให้มันเป็นแบบนั้น เหมือนกับโรงงานผลิตรถยนต์ที่เราเข้าไป และเราไม่เห็นเลยว่ามีคนอยู่ในนั้น แต่ผลสรุปคือมีรถออกมาเป็นคันหนึ่งเลย เราจะบอกว่าตกโรงงานเกิดเองทุกอย่างเกิดเอง เนี่ยไงก็เลยมาเป็นรถยนต์ที่จะไปมองตอนท้าย แต่ไม่ยอมมองหัวเลยก็คือใครมันวางระบบให้อุปกรณ์ต่างๆมันแมชกันแล้วมันออกมาเป็นรถยนต์ในท้ายที่สุดมันจะเป็นการเลอะเทอะมากที่จะมามองรถยนต์แล้วบอกนี่ไงรถยนต์เกิดเองไม่เห็นต้องมีคนทำเลยรถยนต์เกิดมาเองไม่เห็นต้องมีใครทำประกอบมาเลยเหมือนกับมองวัวตัวหนึ่งว่าวัวผสมพันธุ์กันแล้วออกมาเป็นลูกไหนพระเจ้าไม่เห็นมีมาช่วยทำคลอดวัวเลยไม่เห็นพระเจ้าเอาอสุจิไปใส่เสยแล้วไม่เห็นมีเลยก็นั่นแหละเหมือนรถไงคือไม่ยอมมองตั้งแต่เริ่มต้นว่าใครอ่ะเป็นผู้วางระบบตั้งแต่เริ่มต้นและทำให้ระบบมันรันเองอ่ะต้องไปมองเริ่มต้นครับผม